หก สุจินติตเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสุจินติตเถระ พระสุจินติตเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงได้กล่าวว่า สามสิบหก ข้าพเจ้าเป็นนายพรานผู้ท่องเที่ยวอยู่ที่ซอกภูเขา ดุจพญาไกรสรผู้มีชาติสูง ฆ่าหมูเนื้อเลี้ยงชีวิตอยู่ในระหว่างภูเขา สามสิบเจ็ด ส่วนพระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัฏฐทัสสี ทรงเป็นสัพพัญญูประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลาย พระองค์ประสงค์จะช่วยเหลือข้าพเจ้าจึงเสด็จมายังภูเขาที่อุดม สามสิบแปด ข้าพเจ้าฆ่าเนื้อฝานแล้วนำมากิน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จภิกขาจารใกล้เข้ามา สามสิบเก้า ข้าพเจ้าได้เลือกหยิบเนื้ออย่างดีถวายพระศาสดาพระองค์นั้น ในครั้งนั้น พระมหาวีระเจ้าทรงอนุโมทนาด้วยการทำให้ข้าพเจ้าสงบเย็น สี่สิบ ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้นข้าพเจ้าได้เข้าไปในซอกเขายังปิติให้เกิดขึ้นได้สิ้นชีวิตณที่นั้น สี่สิบเอ็ด ด้วยการถวายเนื้อนั้นและด้วยการตั้งจิตไว้มั่นข้าพเจ้าได้รื่นรมอยู่ในเทวโลกหนึ่งร้อยสิบห้ากัป สี่สิบสอง ในกัปทั้งหลายที่เหลือข้าพเจ้าทำกุศลไว้ด้วยการถวายเนื้อนั่นเอง และด้วยการระลึกถึงพระพุทธเจ้า สี่สิบสาม ในกัปที่สามสิบแปดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแปดชาติมีพระนามว่าทีคายุ ในกัปที่ร้อยหกสิบนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสองชาติมีพระนามว่าสรณะ สี่สิบสี่ คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสุจินติตถเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ สุจินติตถเถราปทานที่หก จบ